สวัสดีค่ะฉันพนักงานดีเด่นประจำเดือนนี้ชื่อจองแซตบยอนค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องยุ่งได้มะ
ปกติไม่เห็นทำข้าวเช้า
เธอหัดทำอาหารเองได้แล้วเข้าใจมะ
ให้หัดเพื่อ
พอเรียนจบเธอต้องย้ายออกต้องหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเองไง นี่ถ้าลองนึกถึงที่ฉันส่งเสียเธอต่อให้เลี้ยงฉันวันละ3 มื้อก็ยังไม่พอเลยนะ
เฮ้ยบ่นฉันอีกตามเคยบ่นจริง
กินเยอะๆแล้วก็ตั้งใจเรียนนะสู้ๆนะ
อย่าบอกนะ ว่าพี่รู้ว่าวันนี้วันอะไร ช่างเถอะช่างเถอะไม่มีอะไร
วันอะไร ยังไงพูดแปลกๆนะ
แปลกยังไงไม่มีอะไรหรอก
ถ้ายอมบอกตอนนี้ฉันจะไว้ชีวิต
บอกอะไรล่ะ
แต่ถ้าก่อเรื่องแกตายแน่
ต้องก่อเรื่องแกตายแน่
ฉันชอบซุปเปอร์แมน โถ่เอ้ยทำฉันยั่วอีกแล้วนะนี่มาเก็บกวาดเดี๋ยวนี้
ขอบใจนะ
โอ้ยจริงๆเลยเว้ย นี่มันอะไรกันวะ
First พัสดุ
โอ้ โถ่เว้ยนางน้องแล้ว แกไม่ตายดีแน่ เฮ้ย ไหนล่ะ เวนเอ้ย ต้องรีบอาบน้ำแล้วด้วยสิ โถเอ้ยแล้วฉันจะสวมอะไรไปเนี่ย บ้าเอ้ย
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ